พูดคุยแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพกันในช่องทางคอมเมนต์ของทั้ง Facebook Live TikTok Live แล้วก็ YouTube Live ของ New สิบแปด นะครับขอบคุณทุกๆความคิดเห็นเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เห็นคุณผู้ชมสองฝ่ายที่ความเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกันตอนนี้ค่อนข้างที่จะอารมณ์ปะทุกันอยู่ก็ใจเย็นๆพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะเห็นต่างกันได้ไม่ใช่เรื่องผิดมันเป็นเรื่องปกติของสังคมประชาธิปไตยควรที่จะเห็นต่างและพูดคุยกันได้นี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองฝ่ายที่คุณชอบหรือไม่ชอบหรือว่านายกรัฐมนตรีก็พยายามพูดนะครับว่าเห็นต่างแต่ว่าให้พูดคุยกันอย่างมีเหตุผลแล้วก็ใช้สันติวิธีนะครับไปดูอีกกรณีหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องของโควิด สิบเก้า อะตัวเลขของแต่ละวันที่เจอผู้ป่วยรายใหม่ช่วงนี้กลับมาเป็นสามหลักแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวทีเดียวนะครับแต่เขาก็บอกกันว่าจริงๆไม่ต้องกังวลมากหรอกเพราะว่าในส่วนที่เจอเยอะๆเนี่ยคลัสเตอร์ใหม่เนี่ยมันคือผู้ต้องกักซึ่งควบคุมตัวอยู่ไม่ได้ออกไปเดินปะปนกับเราแบบนี้นะครับเป็นคนที่หลบหนีเข้ามาแล้วเราก็กักตัวไว้รอที่จะส่งกลับประเทศต้นทางแต่ว่าในระหว่างที่ยังส่งไม่ได้เนี่ยเราไปตรวจเขาแล้วก็เจอว่ามีติดโควิดเต็มไปหมดเลยก็เลยจะต้องนำไปไว้ที่โรงพยาบาลสนามนะครับทีนี้ในบรรดารัฐมนตรีทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเขาก็ฉีดวัคซีนกันไปทั้งซิโนแวคบ้างแอสตราเซเนกาบ้างตอนนั้นถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ยอมฉีดตอนนั้นฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหลายคนจับตามองบอกว่าเอ๊ะยังไงหรือว่าไม่มั่นใจในความปลอดภัยหรือเปล่าตั้งแต่ครั้งแรกเลยพลเอกประวิตรพูดเล่นบอกว่าถ้าฉีดแล้วช็อกตายไปจะทำยังไงล่ะผมอายุตั้งเจ็ดสิบห้าแล้วปรากฏล่าสุดพลเอกประวิตรฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับฉีดไปตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วไปเงียบๆฮะไม่ได้ฉีดที่สถาบันบำราศนราดูรหรือว่าที่ทำเนียบรัฐบาลเหมือนกับคนอื่นๆ ไปฉีดของท่านเองที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับโดยพลเอกประวิตรนี่บอกผู้สื่อข่าวว่าไปฉีดแล้วจริงๆตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับฉีดโดยคุณหมอประจำตัวที่อยู่ที่บำรุงราษฎร์ที่ดูแลพลเอกประวิตรอยู่นี่แหละ ซึ่งอาการทุกอย่างก็ปลอดภัยดีไม่มีปัญหาแถมยังบอกผู้สื่อข่าวด้วยว่า เออก็ฉีดแล้วรู้สึกอารมณ์ดีโอ้เหมือนนายกรัฐมนตรีเลยวันนั้นนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ว่าฉีดแล้วก็รู้สึกว่าทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะครับ พลเอกประวิตรบอกว่าไม่ได้ปิดข่าวก็ฉีดแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ไม่เห็นจะเป็นอะไรหมอประจำตัวเนี่ยเป็นคนฉีดให้เนื่องจากว่าตัวพลเอกประวิตรเนี่ยท่านบอกว่าเป็นทั้งเบาหวานความดันแล้วก็โรคหัวใจด้วยก็เลยรอให้คุณหมอประจำตัวเนี่ยประเมินก่อนซึ่งได้บอกผู้สื่อข่าวว่าอีกสามเดือนก็จะไปฉีดเข็มที่สองนะครับ พลเอกประวิตรก็จะฉีดของแอสตราเซเนกาเนื่องจากว่าท่านอายุเกินหกสิบปีนะครับก็จะไม่ได้ฉีดของซีโนแวค ในขณะที่คนที่ฉีดไปแล้วคนแรกของประเทศไทยเลยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้เนี่ยไปพร้อมกับบรรดา key man ของกระทรวงเลยไปพบกับ key man ของทางฝั่งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตมฮะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เราเจอผู้ป่วยโควิดที่อยู่ในกลุ่มของผู้ต้องกักเยอะมากเกือบสี่ร้อยคนดังนั้นเนี่ยเราต้องสร้างสถานที่ขึ้นมาเพื่อกักตัวเขา ในระหว่างที่กักตัวเนี่ยถ้าสุดท้ายมันผ่านไปแล้วสิบสี่วันเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นคือเขาก็จะหายไปเองแต่ถ้าหากว่าใครที่มีอาการป่วยอันนั้นก็จะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลปกติก็ทำแบบนี้เมื่อวานนี้ก็เลยไปตรวจเยี่ยมครับส่วนที่จะสร้างโรงพยาบาลสนามในส่วนของโรงยิมสโมสรตำรวจนะครับ โดยเมื่อวานนี้ทั้งคุณอนุทินทั้งคุณหมอเกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ไปหาพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองรองผู้บัญชาการสตมนี่แหละนะครับแล้วก็คีย์แมนท่านอื่นๆไปตรวจเยี่ยมดูการสร้างโรงพยาบาลสนามชั่วคราวของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในพื้นที่สโมสรตำรวจอยู่ตรงถนนวิภาวดีรังสิตนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเคลื่อนย้ายบรรดาคนที่เจอว่าติดเชื้อในผู้ต้องกักเนี่ยจากที่อยู่ในสถานที่กักของบางเขนสวนพลูเนี่ยเอามาไว้ตรงนี้ เตียงตรงที่ทำขึ้นมาที่โรงยิมกองสวัสดิการตำรวจเนี่ยมีทั้งสิ้นสามร้อยเตียงด้วยกันนะครับ ก็จะมาขนมาด้วยรถของโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็จะมาสังเกตอาการต่างๆซึ่งทางสตม.เขาจะมีการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ย ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องกลัวว่าจะมีการหลุดเล็ดรอดออกมาคือที่ผ่านมาโรงพยาบาลสนามเนี่ยอยู่พื้นที่ข้างนอกยังไม่มีหลุดเลยคุณผู้ชมอย่างตรง ตลาดที่สมุทรสาครตอนนั้นน่ะล้อมรั้วลวดหนามเลยนะคือใช้ตลาดเป็นโรงพยาบาลสนามไปเลยอ่ะยังไม่มีหลุดออกมาเลยอันนี้คืออยู่ข้างในสโมสรของตำรวจด้วยซ้ำ แล้วมันก็มีรั้วรอบขอบชิดออกมาห่างเลยนะครับคือหลุดสมมุตินะหลุดออกจากตรงโรงพยาบาลสนามไปมันมันก็ไม่ใช่จะเป็นบ้านเรือนประชาชนเลยนะมันอยู่ยังอยู่ในรั้วของสโมสรตำรวจอยู่อีกทีเพราะฉะนั้นยากไม่ต้องกลัวตรงนี้ว่าจะมีหลุดรอดนะครับก็สามารถสบายใจได้ขอให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีการว่าจะมีการแพร่ระบาดไม่มีแน่นอนนะครับ